นะครับในห้างแล้วครับ ชื่ออัลคัมโปนะครับ มันเหมือนบิ๊กซีโลตัสบ้านเรานะครับ วันนี้เราจะมาเดินช้อปปิ้งหาน้ำดื่มกัน
ขนาดซุปเปอร์แม่งโคตรใหญ่สุดลูกหูลูกตา
ไหน โอ้โห นี่ใหญ่กว่าแมคโครอีกนะ
ใหญ่มาก
เขาบอกสเปนดังน้ำมันมะกอกนะ ประมาณน่าจะห้าสิบ shelf ห้าสิบล็อกล็อกเล็กๆล็อกตามเข้าซอย
ใครบอกที่เก้าสิบสามเหรอ
โอ้ยไม่ใช่เกิน
น่าจะเป็นร้อยเหรอ
ร้อยล็อกโอ้ยใหญ่มาก ข้างนอกเป็นห้างเหมือนเซ็นทรัลเนอะเหมือนเมกะบางนา
แอน ยิ่งกว่าเซ็นทรัล
ใหญ่กว่าเมกะอีก
มากกว่าไม่กับบางนา
<laughs> มันอยู่กลางกลางทางที่เราแวะมา
แต่ทีนี้แต่ว่ามันก็คือเที่ยงคืนเราแล้วก็เลยจะง่วงๆ
มันจะง่วงๆหน่อยมาประมาณทุ่มกว่าๆสองทุ่มที่นี่แต่
ดูเนื้อ
สองลูกก็ได้ <laughs> สักทีเลย
เขาก็ช่างให้
นี่น้ำหนักช่างเอาสองลูก นี่แอปเปิลที่เราซื้อ อืม
ใช่ไหม Algo más?
อาโกมัส
Nada más? Ya.
นี่แหละ thank you
Gracias.
สองยูโรสองลูกครับ thank you เยอะมากเลย บ๊ายบาย
Adiós, bye bye.
เออ
นี่ทุกอย่าง
ที่นี่ที่นี่เขาจะดังเรื่องชีสเนาะชีสกับไอ้พวกอะไรนะ
ปลา
พวกที่มันลดลบ
เป็นงามแบบนี้นี่นี่
ลมควันอ่ะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาไปกินได้ช่วย
อย่างนี้นี่คือของขึ้นชื่อของสเปนเลยนะ แพงแพงด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มาแลกแลบแลบ
แล้วเราก็มาแบบ มันเหมือนแบบซื้อไปเป็นขาก็ได้แล้วก็ไปค่อยๆทยอยแลกกิน
ดูมันเน่าๆนะ
อืมมัน
แต่นี่แหละเขาบอกอร่อยนักแล
มัน เนี่ยแหละตัวแบบตัวเด็ดเลย
แต่ให้กินนี่ไม่กล้ากินนะดูแบบแขวนเหมือนเครื่องประดับไง
เนี่ย
ห้าสิบหกยูโรต่อชิ้น
ห้าสิบหกยูโร
เออมันเออ
สองพันกว่าบาทเหรอ
เออดูผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ต่อชิ้นพีช
พิพิซซี่พิซซ่านี่
พีซี่ก็คือพีชนี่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 ใช่น้ำไหมก็ไม่ใช่อุ้ยเรดบูเอาเรดบูไปกินดีกว่าเรดบูศูนย์จุดเก้านี่ครับฟิลาเดลเฟียโอ้มีไอ้นี่มาจากฟิลาแต่ฟิลาเดลเฟียเขาดังนะเขาดังเรื่องโยเกิร์ตมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยโยเกิร์ตฟิลาเดลเฟียจะจะเหมือนน่าจะแบบต้นๆของของโลกเหมือนกัน อันนี้เป็นพวกโยเกิร์ตช็อกโกแลตนม อุ๊ยมีสตาร์บัคด้วย สตาร์บัคหนึ่งยูโรกว่าๆเอาลาเต้ไปอันหนึ่ง คาปูชิโน่อันหนึ่ง
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปจ่ายตังค์ ที่เหมือนจ่ายตังค์ด้วยตัวเอง นี่ก็ สแกนของเอง สตาร์บัค ทั้งหมดแปดจุดแปดสองนะครับแล้วก็ทำการจ่ายตังค์ แปดจุดแปดสองก็จะเป็น เขาจ่ายยังไงนะ อ๋อนี่เงิน แปดสองสองสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดจุดแปดสอง ห้าหกเจ็ดเป็นเซนเนาะนี่เป็นเซนแปดเก้า
อ๋อมีสลิปมีสลิปนี่ พอจ่ายแล้วก็จะมีรายการมีสลิปออกมาอย่างนี้
มีตังทอนด้วย
คือที่นี่ไม่มีพนักงาน บริการตัวเอง
พนักงานก็มีจะอยู่อีกเคาน์เตอร์หนึ่ง
อ๋อมีมีมีแบบมีเคาน์เตอร์ด้วยแต่แบบใจ แต่ถ้าเรา อ๋อใส่ถุง ยัดแบ็ค
ซื้อ ไป ต้องขาย
เขาขายถุงห้าห้าเซน ห้าเซนก็คูณ ประมาณสองบาท
เมืองนอกขายถุงทุกประเทศส่วนใหญ่
เออไม่มีให้ฟรีบ้านเราให้ฟรี สองสองบาท
เอาวางไว้แล้วก็ใส่ค่อยๆใส่
นี่ปึ๊บ แล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่า self-service ครับที่นี่พวกค่าแรงเขาจะแพงแต่เมืองนอก
ที่เขา ขายถุงเพราะเขาอยากรณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกให้เอามาจากบ้าน
ด้วยแล้วก็ แต่ร้านนี้
บาย
ห้างนี้เป็นห้างใหญ่นะชื่อ El Campo เนี่ย